สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ อยากจะพาเข้ามาเบิ่ง เสาตอม่อกลางแม่น้ำครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับความอลังการงานสร้างครับพี่น้อง
เคยมาบึงกาฬ บ้านอายหรือยังน้องลา หากยังบ่เคยให้เชิญมา อายสิพาไปเบิ่งไกลๆ ไปกราบขอพร องค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป ไปกินต้มไก่คุ้มศิลามณี
นี่ครับพี่น้องครับ
อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอกมหัศจรรย์
ก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับพี่น้อง
อ้ายขอบอกรับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี เบิ่งหินสามวานพระเจ้ามูลเมืองเมืองสี
ครับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับพี่น้อง
น้ำตกถ้ำพระก็สวยดีบึงโขงลงทะเลสาบอีสาน
ครับ
กราบปู่อือลือปู่นาคาแม่ย่านาคี
ตอม่อกลางแม่น้ำโขงครับ
สายมูเพิ่นหูจักดี
ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
บูชานากีอำเภอศรีวิไล
นะครับ
หาดทรายงามตาที่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึง
นะครับ
กา
งานน่าจะ
ทำ
เลิกแล้วบ่ครับ
มโนรา น้องเลิงกุดทิ้งยิ่ง
อันนี้ก็น่าจะเป็นการตลิ่งพังนะครับ
ใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบ้าน อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสาน
โอ้พุ่นครับ ดอนขี้กระต่ายครับเพิ่นมาดอนขี้กระต่าย
มาเบิ่งบึงกาฬ บ้านอ้ายเด้อ ลา
เสาตอม่อกลางแม่น้ำโขงจะมี4ต้นนะครับ1 2 3 4นะครับ พี่น้อง โอ้อันนั้นเพิ่นอัดดินขึ้นไปครับพี่น้องเนาะ
กราบปู่อือลือ ปู่นาคา แม่ย่านาคี สายมูเพิ่นหูจักดี บูชานาคีอำเภอศรีวิไล
น้ำแห้งครับช่วงนี้ครับ
หาดทรายงามตาพี่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย
ใกล้จะสงกรานต์ละ
เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่
อีกบ่กี่มื้อก็ เป็น
แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกา
ประเพณี สงกรานต์นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง
ทำ
ผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสละ
มโน รา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลาย
ใกล้สิได้ข้ามแล้วครับพี่น้องใกล้สิได้ข้ามแล้วครับ
อย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบาน อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสานมาเบิ่งบึงกาฬ
นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
บ้านอายเด้อ
โอ้โหผมครับน้ำแห้งครับผม
ลา
แดดร่มลมตกแล้วครับท่าทรายเพิ่นแดดน้ำ ทรายโผล่แล้วครับ เริ่มแห้งแล้วครับ โอ้นี่ครับพี่น้องทางขึ้นทางลงของ คนงานที่ข้ามมาจากสปป.ลาวนะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งแบบใกล้ๆนะครับพี่น้อง ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงครับ นะครับขึ้นมาทางเทิงกะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่เป็นเทแบบฮอตต้นพี่เลยนะครับนี่ อ่านมึงอ่ะ P11 ครับ ฮอต P11 นะครับพี่น้อง ฮอต P11 แล้วครับเทแบบฮอต P11 แล้วครับพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังตั้งแบบมาฮอต P12 แล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง ที่นี้อยู่ใต้ครับมานี่ขึ้นมาเทิงแล้วครับพี่น้อง นะครับจะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับ บรรยากาศภาพรวมๆ นี่จะเป็น P12 ครับ ต้น13ก็จะอยู่ประมาณอยู่กลางแม่น้ำโขงครับ นะครับพี่น้อง ครับ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นเทมาฮอตต้นที่11แล้วครับ นี่จะเป็นต้นที่12นะครับ P12 ครับ นะครับบรรยากาศเป็นเฮ็ด นั่นแหละครับพี่น้อง โอ้อลังการงานสร้างเลยครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยว คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับใครที่เบิ่งคลิป จนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับ ร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ฝากนะครับฝากช่องเล็กๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ